ไก่เราก็เหลืองนิดหน่อยแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมากลับมาทิกๆกันนะคะ เห็นไหม พอเขาเหลืองนี่ เขาจะคุยลุยคุยลี่ออกจากกันเลยนะคะเพื่อนๆ เขาสิออกจากกันนะคะเพื่อนๆ เขาจะไม่เกาะกันนะ นี่ค่ะ เห็นไหม อันไหนที่ไม่ลงไปข้างล่างมาก เราก็กลับเขาลงนะ นี่ค่ะ พร้อมกับเขย่าเขย่าแล้วก็คนข้างล่างขึ้นมานิดนึงแบบนี้นะคะ แต่ระวังน้ำมันมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแอนในการทำงานในครัวน้อยๆสไตล์บ้านนอกบ้านนอกของเฮาได้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ มื้อนี้เดี๋ยวเฮาสิมาทอดไก่กันนะคะ มาเบิ่งว่าเพื่อนๆยังสิจำในสีสันและการ หยอดไก่ของแอนได้บ่ค่ะเฮาหยอดไก่แล้วแล้วเฮาก็สิไปเบิ่งแอนขายกับเขาเลยนะคะ มื้อนี้เราไม่เข้าครัวเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เรายกหน้าที่การทำอาหารให้น้องสาวเหมือนเดิมนะคะ แต่เราจะมาทอดไก่ให้เพื่อนๆดูค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแอนยับกล่องมาจักหน่อยหนึ่งค่ะมูเจ้า อุ๊ย คือง่ายเงยหน้าขึ้นฟ้าจังสัน เห็นบ่คะมูเจ้า นี่นะ แอนเอาไก่แป๊บหนึ่งค่ะ นี่ค่ะไก่ของเรา แอนก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแอนผสมลงอีกนิดนึงค่ะ อันนี้อัน เฮาสิใส่ถุงมือมาหยอดก็ได้นะคะ แต่ว่าแอนน่ะบ่ถนัดค่ะ แอนถนัดคีบนะคะ นี่ค่ะ ไก่ของเรานะคะ นี่ค่ะ แอนจะ เปลี่ยนตัวคีบนิดนึงค่ะ เอาผสมไก่เรารู้สึกว่าเพิ่นสิเลอะๆนะคะ เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆอยากจะโอ้ยมองไม่เห็นตอนกลิ้งของแอนเนาะ เดี๋ยวแอน เอา กล้องลงนิดนึงนี่ค่ะ หม้อหุงข้าวกำลังดีด นี่นะคะ เอ้าทำไมมองไม่เห็นน่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ กลิ้งแบบนี้นะคะ กับกับเกล็ดขนมปังนะเพื่อนๆ เห็นบ่ นี่ค่ะ กลิ้งกลิ้งแบบนี้นะ เราก็หยอดลงไปเหมือนเดิมค่ะ ระวังน้ำมันนะคะ เห็นไหม ถ้าเราอยากให้ชิ้นกลมนี่กลิ้งนะ ยังจำได้ไหม นี่ค่ะน้องเจ้า เห็นว่าเพิ่นกสิกลมแบบนี้ค่ะ อ่ ส่วนเพื่อนๆที่ถามว่าแอนเอาส่วนไหนของไก่มาทอดอกไก่นะคะเพื่อนๆอกไก่มาหั่นผ่าครึ่งนะ หั่นตรงกลางผ่าครึ่งก่อนแล้วเราค่อยมาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ในหนึ่งอกแอนจะหั่นได้อยู่ แปดถึงสิบ ชิ้นนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ในอกไก่อกหนึ่งนะ ถ้าเราถ้าเราไม่แบ่งครึ่งอกไก่แล้วเราเอามาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะมันจะหนาแล้วก็ เป็นตึกลึกนะแม่พี่น้องมันบ่งามนะคะ ถ้าหนาหนาแบบ หนาแบบสวยนะก็โอเคอยู่แต่ว่าเพิ่นสิหนาแบบตึกลึกมัน มันเลยบ่เข้า เข้า <laughs> เข้าสเปคแอนนะคะ นี่ค่ะ เราจะมีการหยอดอยู่สองวิธีนะเราจะหยอดแบบกลมแล้วก็กลิ้งแบบนี้นะนี่กลิ้งแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ แต่ถ้าเราจะหยอดให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี่อีกลักษณะชิ้นหนึ่งเราจะกลับแบบนี้นะนี่ นี่ค่ะ เขาจะเป็นสี่เหลี่ยมทันทีนะเขาจะไม่กลมค่ะเพื่อนๆแบบนี้นะนี่ นี่ค่ะเห็นบ่เพิ่นสิบ่กลมนะคะชิ้นเขาจะต่างกันค่ะเพื่อนๆ แล้วแต่ว่าเราจะชอบหยอดแบบไหน อะไรแบบไหนแต่แอนน่ะชอบให้เขากลมค่ะมันก็มีกลมผสมไม่กลมบ้างอะเนาะ คะกันไปนะแม่เพื่อนๆคือกันล่ะกับแอน <laughs> อันไทยผสมลาวให้เพื่อนๆฟังไปด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆก็บอกแอนว่าแอนพูดลาวเลยก็พูดอีพูดอีสานเลยก็ได้ยังสินะคะแอนก็ขอบคุณหลายๆนะคะแอนก็อยากให้ทุกๆคนเข้าใจคือ ในการพูดของแอนนั่นคือกันค่ะแต่แอนก็จะผสมไทยกับ อีสานคละกันไปนะเพื่อนๆไม่ว่าแอนนะนี่ค่ะเขาก็หยอดไปแบบนี้เลยนะคะเราอย่าหยอดทีเยอะนะ นี่ค่ะ ไปแบบนี้เลย หยอดพ่อเต็มมันเต็มตะแกรงของเฮาให้ให้เพิ่นกลับง่ายๆนะคะ แอนจะหยอดอยู่ประมาณแค่นี้ก่อนนะเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆไม่ต้องไปทำอะไรเขานะ ปล่อยให้เพิ่นหนาเพิ่นเหลืองเหลืองโตเต็มที่เราถึงมาเขย่าแล้วก็กลับชิ้นไก่ลงนะส่วนอันนี้ที่เราทำเหลือแบบนี้นี่ไม่ต้องตกใจนะคะเพื่อนๆเอาเข้าตู้เย็นไว้ไว้เลยค่ะเพราะว่าบุฟเฟ่ของเรานี่เราจะหยอดตลอดนะ หมดคือหยอดหมดคือหยอดแบบนี้เราไม่ต้องมานั่งแบบว่าเออซีเรียสว่าไก่เหลือนู่นนี่นั่นนะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนเอ่อตอนเขาเซ็ตตัวนะคะเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ ไก่เราก็เหลืองนิดหน่อยแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมากลับมาทิกๆกันนะคะเห็นไหมพอเขาเหลืองนี่เขาจะคุยลุยคุยลี่ออกจากกันเลยนะคะเพื่อนๆเขาสิออกจากกันนะคะเพื่อนๆเขาจะไม่เกาะกันนะ นี่ค่ะเห็นไหม อันไหนที่ไม่ลงไปข้างล่างมากเราก็กลับเขาลงนะ นี่ค่ะ พร้อมกับเขย่าเขย่าแล้วก็คนข้างล่างขึ้นมานิดนึงแบบนี้นะคะ แต่ระวังน้ำมันมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ Hej hej allihopa!
Hej hej.
Så vi får se. ไก่ทอดของเรายังไม่เสร็จเลยค่ะ แอนเพิ่งออกไปปิดประตู เออ เปิดประตูมา แต่ลูกค้ามาก่อนค่ะ มาสิ ลูกค้ามาก่อนนะคะ
Ja, det
Så, tack så mycket. เดี๋ยวเราจะเอาไก่ทอด มาสเด้อ
Bara lite ris här.
อ่ะ เดี๋ยวแอนจะเอาไก่ทอดไปเทก่อนค่ะเพื่อนๆ ไก่ทอดเรายังไม่มาเลยนะคะ นี่ค่ะ อุ๊ย ทอดของเรานะคะ Hej hej.
Nej.
Så.
Jag lite på det här då.
Ja.
Ehm, kan få lite mer sås över den.
Lite mer sås.
Ja. Ja, och sen eh, två kycklingbitar.
Där. Varsågod.
Tack, tack.
Hej.
Jag tar en lunch.
Äter du här?
Ja.
Så. Vi får se. Så. Sådär.
Jag ska ta lite friterad kyckling.
Fritera kyckling.
Ska jag ta sås med den bak där.
Beef. Det är bra så.
Det blir bra. Tack så du ha.
Varsågod.
Tackar.
Hej, hej.
Hej, vi ställer nummer trettioett och tar med tack.
Ja,
Kyckling.
kyckling. <laughs> Så, vi får se. Så.
อืม Så jag ska fixa det tång för tio femton minuter. <laughs> อันนี้คือแขกเพิ่นมาสั่งนะคะเพิ่นบ่เอาอ่าบุฟเฟ่ค่ะ เพิ่นสั่งเอาไก่ผัดยูนัทซอสนะคะ ไก่ผัดอ่าซอสสเต๊ะนะคะเพื่อนๆเฮาก็เลยต้องผัดให้เพิ่นค่ะ ราคาบุฟเฟ่กับราคาสั่งนี่บ่คือกันนะคะ ถ้าเพิ่นมาสั่งนี่สิราคาสูงกว่าบุฟเฟ่ค่ะ นิดหน่อยค่ะ แต่ไม่ได้น้ำด้วยนะคะ Hej hej! Äter du här eller ta med?
Inte?
Äta här. Så. Kyckling. Biff. Det är lite stark idag.
Det går bra. Jag vill inte det med.
Kyckling.
Nej.
Räkor.
Det går bra.
Varsågod. Vad sa du? Ris också eller? Ja. Kyckling. Det var bra. Varsågod. Hej hej.
Hej då.
Vad ska du ha idag?
Ja, någonting att ta med.
Ja, buffé.
Buffé, ja.
Mm.
Det ser ju väldigt gott ut.
Mm.
Och den där.
Ja. Se. Så.
Mm.
Så du den och den, va?
Jajamän.
Mm. Det var bra.
Ja.
Mm.
Kan jag få någon, några?
Några varor.
Ja, tack.
Det är bra?
Ja.
Nu var det dricka.
Ja. Så. Mitt hjärta. Så, vill ni ha kvitto på den?
Nej tack.
Mm. Så.
Tack och hej.
Tack så mycket. Ha det så bra. Hej hej. ผู้เฒ่าตะลิโตนเพื่อนๆถ้าเป็นนั่นถ้าเป็นบ้านเราอะเนาะพ่อแม่คงไม่ได้ออกมาซื้อกับข้าวแบบนี้ค่ะเพื่อนๆบางครั้งแอนก็เห็นแล้วก็ เออคิดถึงพ่อนะคะ <laughs> สงสัยบวกกับว่าเราคิดถึงพ่อมากมาย เอ่อเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆคลิปนี้เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe ให้แอนนำนะเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้แอนต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย